ข้ามฟากฝากแล้วแทงครับสเต็ปนี้ มาแล้ว โอ้ <laughs> ผิวมากโอ้โห Alvarez บวก9สเต็ปนี้คือแบบ เกินไปหรือเปล่า เอ้ากดผิด ปั่นเลยแล้วกัน เอ้าเข้าอีก <laughs> จังหวะสวนมันต้องได้แล้ว ดูพลังบวก9 Alvarez โอ้โห เร็วจริง Alvarez Alvarez <laughs> เงินเอ็มก็คุ้มแหละ ปั่น โอ้โห โอ้โห โคตรตึง2 ปีนั้นไม่ได้ดูเลยอ่ะ เคยดู CU GRU เนี่ย เฮ้ย แซงหรือเปล่าอุ้ย เอ้า เฮ้ย โอ้โห แล้วบาซ่าทำแมนยูละ โอ้โห แต่หนีจังหวะนี้